กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเหลิม กับช่องรอต่อต่อชาแนล กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเหลิมมีเมนูใต้มาฝาก เป็นของกินเล่นใต้แหมพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นข้าวเกรียบปลาของภาคใต้ หรือว่าเขาเอิ้นกรือโป๊ะพี่น้อง เนี่ย กรือโป๊ะ เป็นลักษณะนี้ครับ เบิ่งแหน่ หรือว่าลางหม่องเขาเจ้าก็สิซอยเป็นชิ้นน้อยๆ นะครับ ชิ้นน้อยๆ มันเป็นเนื้อปลา เนื้อปลาล้วนๆ พี่น้อง เนื้อปลา อาจสิผสมแป้งอยู่นิดนึง บ่าวเหลิมว่า แล้วก็สูตรการเฮ็ดนี่บ่าวเหลิมบ่รู้จักนะครับ มาครับ พี่ๆ อยู่ต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกผู้ทุกคน มากินข้าวเกรียบปลาหรือว่ากรือโป๊ะนำบ่าวเหลิมพี่น้อง น้ำจิ้มก็มี เนี่ย น้ำจิ้มแบบ อันนี้แบบที่ 1 ครับ อันนี้แบบที่ 2 อันนี้ก็เป็นชีส เป็นชีสพี่น้อง เบิ่งเนี่ย บ่าวเหลิมสิมาลองกินให้เบิ่งครับ ว่านี่เป็นแนวใด มาครับ เอ้ย ลองชิมก่อนอย่างแรก แบบเพียวๆ กัน พี่น้อง เนื้อปลา เนื้อปลาบักอย่างหลายเด้อพี่น้อง แซ่บ แน่นๆ ไอ้ลองน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มแรกเบิ่ง บ่าวเหลิมสิบอกรสชาติมันเป็นแนวใดครับ น้ำจิ้มแรกเป็นแบบ คล้ายๆน้ำจิ้มลูกชิ้น แต่ว่าเป็นอ่อนๆพี่น้อง แบบรสชาติออกอ่อนๆนิดๆ กัดว่าก็แซ่บครับ มา อันนี้ก็นี่แม่นน้ำจิ้มไก่ทั่วไปแหละ บ่าวเหลิมเบิ่งทรงครับ แบบที่สองก็ได้กัน แซ่บ เบิ่ง บ่าวเหลิมนี่กินใส่ชีส ชีสได้นี่พี่น้อง กินใส่ชีสก็เข้ากันพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักนะตัว มา จวดเลย จวด จวด ชีสครับ ชีส เป็นเมนูกินเล่นพี่น้อง ลางคนเขาเจ้าก็ทอดให้กรอบกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันใหม่ๆพี่น้อง มีความกรอบ มีความนุ่ม ลงตัว ใส่ชีส ใส่ชีสก็แซ่บพี่น้อง อันนี้จะเข้ากันดีน้ำจิ้มอะไร พี่น้อง ยังกินเนื้อเสียบครับ บ่าวเหลิมมักกินใส่ชีสพี่น้อง อันนี้ก็คือมักเกลือม เข้าท่า บ่ต้องเอาหลาย ตรวจเลย พี่เบิร์ด เข้าท่าพี่น้อง คักขนาดเลย พี่น้อง พี่น้อง ใส่ชีสดีก่อนพี่น้อง แซ่บดี เข้ากันแฮงกับชีสพี่น้อง แจ๋ว บ่ปากบ่เว้า ใส่อย่างเดียว พี่น้อง เบิ่งทรงสิหิวข้าว ว่าซั่น เบิ่งพี่น้อง แต่บ่าวเหลิมคิดว่า ชีสเข้ากันสุด พ่อแม่พี่น้องครับผม กะเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ บ่าวเหลิมกะสิขอลาไปก่อนครับ แต่ว่าก่อนนอกจากกัน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับผม มื้อนี้ ข้าวเกรียบปลา หรือว่ากรือโป๊ะของภาคใต้ แซ่บอีหลีพี่น้อง ทอดใหม่ๆเลย คันมื้อนี้กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยครับผม หรือว่ากินบ่สุภาพเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ เป็นเมนูแซ่บๆอีหยัง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม